สูมื้อนี้มาเฮ็ดก้อยเนื้อมะนาวสู่เบิ่งอีกแล้วจ้าอ่ะก่อนอื่นคั่วข้าวคั่วก่อนนะจ๊ะเพราะว่าข้าวคั่วเบิดพอดีเนาะจ้าซอยหอม ผักชีสะระแหน่เนาะจ้ะเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเอาเนื้อมาแล่ส่วนที่มันเป็นไข่เป็นมันเนาะจ้ะเราเลือกเอาแต่ส่วนที่มันเป็นเนื้องามๆเนาะจ้ะสับให้มันละเอียดเนาะจ้ะนี่บ่ได้ละเอียดดีดอกจ้ะฟ้าวเนาะจ้ะแม่ลูกอ่อนจ้ะสับเนื้อเสร็จปุ๊บเราก็หวดบักนาวลงไปแล้วก็เกลือสักหนึ่งช้อนชาเนาะจ้ะขยำคั้นให้มันเนื้อมันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันเนาะจ้ะแล้วก็ปรุงรสด้วยผงนางฟ้าผงแห่งความสุขเนาะแล้วก็พริกป่นข้าวคั่วขยำเข้ากันเลยจ้า อันนี้มือหนึ่งถือกล่องแล้วก็มือหนึ่งขยำเนาะจ้ะเอากล้องตั้งบ่ได้เนาะจ้ะลูกจะมาเล่นเอาไม้ตั้งกล้องเนาะจ้ะเอาใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่หอมอันที่เราซอยไว้เนาะจ้ะซิมไปซิมมาเอ้ามันคือบ่นัวมันขาดหยังซันเดขาดน้ำปลาร้าจากแม่แม่จ๋าใส่ปลาร้าลงไปสักหน่อยมันจะได้นัวจ้าปุ่นเพิ่นมีหมู่มาเนาะว้ายเพิ่นก็ไฟแตกเนาะจ้ะพอปานชิคเก้นฟาร์มเนาะจ้ะอ้าพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยก้อยคำใหญ่ๆเนาะจ้ะว้ายแซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า